สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เปิดพระราชหัตถเลขาส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่เขียนถึงมิตรแท้ของพระองค์ท่าน พระราชหัตถเลขาส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเป็นหลักฐานที่ช่วยยืนยันได้ว่าพระองค์ทรงมีความห่วงใยและมีความอาลัยต่อบุคคลใกล้ชิด ยิ่งพูดถึงมิตรแท้แล้วคนรุ่นหลังหลายท่านอาจจะมีโอกาสไม่มากนักที่จะได้เห็นพระสุภอักษรอำลามิตรแท้ในหนังสืองานศพของมิตรที่พระองค์ทรงอักษรว่า เป็นเพื่อนทุกข์เพื่อนยากอย่างเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์หรือโตบุนนาค เจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์หรือโตเกิดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่เป็นบุตรคนที่สองของเจ้าพระยาสุรวงศ์วัยวัฒน์หรือวรบุนนาคกับท่านผู้หญิงอ่วมเป็นน้องชายพระยาประภากรวงศ์วรวุฒิภักดีหรือว่าชายสำเร็จการศึกษาวิชานายร้อยทหารปืนใหญ่จากประเทศอังกฤษและเริ่มเข้ารับราชการในรัชกาลที่ห้าเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ได้เป็นที่พระอมรวิสัยสรเดชตำแหน่งนายพันตรีผู้บังคับกรมทหารปืนใหญ่ยวน ซึ่งได้จัดตั้งตามแบบเก่ามาแต่ครั้งรัชกาลที่สี่ ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็ปรับปรุงให้กรมทหารปืนใหญ่เข้าระเบียบแบบแผนอย่างใหม่มีประสิทธิภาพและก็สมรรถภาพยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ และเจ้าพระยาบดินทรเดชานุชิตหรือหม่อมราชวงศ์อรุณฉัตรกุลได้นำทหารขึ้นไปปราบฮ่อที่ทุ่งเชียงคำในแขวงเมืองพวนและต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รัชกาลที่ห้าได้โปรดเกล้าให้ตั้งกรมยุทธนาธิการบัญชาการกรมทหารบกและทหารเรือรวมกันในปีต่อมากรมยุทธนาธิการได้จัดตั้งโรงเรียนนายร้อยขึ้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ซึ่งเวลานั้นเป็นนายพลตรีพระยาศรีหราชเดโชชัย ย้ายจากกรมทหารปืนใหญ่ไปเป็นผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อยและโปรดเกล้าให้เป็นข้าหลวงออกไปราชการเกี่ยวกับเรื่องการพาดสายโทรเลขที่เมืองสิงคโปร์และเป็นข้าหลวงใหญ่รักษาการชายทะเลฝั่งตะวันตก ต่อมาได้ออกไปปราบปรามพวกอั้งยี่ที่ตำบลดอนกระเบื้องแขวงเมืองราชบุรี ในด้านเกี่ยวกับต่างประเทศพระยาศรีหราชเดโชชัยได้เป็นอุปทูตไปเจริญทางพระราชไมตรีณประเทศญี่ปุ่นและเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสยุโรปในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบและในปีพศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบ พระยาศรีหราชเดโชชัยได้รับตำแหน่งเป็นนายพลราชองครักษ์ตามเสด็จอย่างใกล้ชิดทั้งสองครั้ง หลังจากที่เสด็จกลับจากประพาสประเทศต่างๆในยุโรปแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าให้เลื่อนตำแหน่งเป็นสมุหราชองครักษ์ และพระราชทานยศเป็นนายพลโท ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ได้โปรดเกล้าให้เลื่อนพระยาศรีหราชเดโชชัย ขึ้นเป็นเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ ด้วยทรงเห็นว่าพระยาศรีหราชเดโชชัยประกอบไปด้วยความรู้ในการฝ่ายทหาร อันได้เรียนมาและชำนิชำนาญ รวมทั้งกริยาอัธยาศัยเป็นที่สรรเสริญของนานาประเทศ รอบรู้ในหน้าที่ราชกิจ อันเป็นตำแหน่งของตน และมีความอุตสาหะจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท โดยให้ประจำรักษาพระองค์อยู่เนืองนิด เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย อันหนึ่งท่านก็เป็นผู้สืบเนื่องมาในตระกูลใหญ่อันได้รับราชการแผ่นดิน มีความชอบมาแต่ก่อนเป็นอันมาก ควรที่จะได้มียศบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาผู้หนึ่งได้ เจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์มีบุตรธิดารวม ยี่สิบเจ็ด คน ท่านได้สมรสกับท่านผู้หญิงตลับธิดาพระสุพรรณสมบัติ หรือถมยาโอสถานนท์ เจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นหนึ่ง หรือปฐมจุลจอมเกล้าในปัจจุบันค่ะคุณผู้ฟัง และได้รับเหรียญดุษฎีมาลาเป็นราชการในพระองค์ ตลอดจนเหรียญอื่นๆในพระราชพิธีต่างๆ และได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากต่างประเทศด้วย เจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์เป็นผู้ที่ถูกเล่าขานว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระ เพราะปฏิบัติหน้าที่โดยที่ไม่ได้หวังลาภยศสรรเสริญหรือเปิดเผยตัวเอง ทั้งๆที่ท่านมีสถานะเป็นพี่ภรรยาของพระเจ้าแผ่นดิน นั่นก็คือท่านเป็นพี่ชายของเจ้าคุณจอมมารดาแพร หรือเจ้าคุณพระประยูรวงศ์นั่นเองค่ะ โดยที่เป็นพี่น้องต่างมารดากันน่ะนะคะ โดยเจ้าคุณจอมมารดาแพรเป็นบุตรของท่านผู้หญิงอิ่ม ส่วนเจ้าพระยาสุรวงศ์วยวัฒน์เป็นบุตรชายของท่านผู้หญิงอ่วมค่ะ เจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ถึงแก่อนิจกรรมกระทันหันขณะปฏิบัติหน้าที่ตามเสด็จเมื่อเสด็จแปรพระราชฐานไปยังพระตำหนักบ้านปืนที่เพชรบุรีในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะเสด็จสวรรคตหนึ่งปีค่ะ ซึ่งท่านโตท่านก็มีโรคประจำตัวอยู่ก่อนแล้ว และมีอาการกำเริบแน่นหน้าอกเฉียบพลัน และถึงแก่อนิจกรรมในเรือที่พักข้างพระที่นั่งในวัยเพียง ห้าสิบแปด ปี เมื่อรัชกาลที่ห้าทรงทราบข่าว พระองค์ทรงรุดเยี่ยมศพถึงเรือที่เกิดเหตุ พระราชทานผ้าคลุมศพกับธงราชวัตรสำหรับเรือพระที่นั่งเพื่อห่อศพ พร้อมกับพระราชหัตถเลขาพระราชทานท่านผู้หญิงตลับ ภรรยาเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ รัชกาลที่ห้าได้มีพระราชหัตถเลขาถึงท่านโตถึงสองฉบับนะคะ ฉบับแรกก็คือถึงท่านโตเอง ฉบับที่สองก็ถึงภรรยาของท่านก็คือท่านผู้หญิงตลับ ซึ่งฉบับแรกที่ท่านมีโดยตรงถึงท่านโตในสมัยที่ท่านยังมีบรรดาศักดิ์เป็นพระอมรวิสัยสรเดช ทรงยินดีในหน้าที่การงานอันสำฤทธิผล ทรงชื่นชมความสามารถบริหารจัดการทหารได้อย่างเรียบร้อย สมกับที่ร่ำเรียนวิชามา ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อราชการ นั่นคือท่านมีพระราชหัตถเลขาไปชื่นชมค่ะ ส่วนฉบับที่สองที่ท่านมีถึงท่านผู้หญิงตลับ ภรรยาของท่านโตนั้น พระองค์ทรงบรรยายพระราชหฤทัยเมื่อทรงทราบข่าวการจากไปของท่านโต ซึ่งมีความว่า วันที่ เก้า ตุลาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งสองแปด ถึงตลับ ด้วยเมื่อเช้าจะเขียนหนังสือฝากไปกับศพก็ไม่มีความคิดอันใดให้ตะลึงตะไลไป เพิ่งจะมาเขียนได้ต่อเมื่อเวลาค่ำ เพื่อจะสำแดงความเศร้าโศกให้แก่เพื่อนทุกข์เพื่อนยาก และถามข่าวคุณหญิงด้วย เจ้าพระยาสุรวงศ์ได้เคยเล่นหัวมาด้วยกันแต่หนุ่มจนกลางคน ก็ได้เป็นเพื่อนตัว ไปได้ความยากลำบากในทางไกลถึงประเทศยุโรปสองคราว ในบางกอกก็ได้เคยชิดตัวอยู่เสมอไม่เคยห่าง อันความจงรักภักดีนั้นไม่ใช่เฉพาะหน้าที่ราชการเลย เป็นด้วยใจต่อใจผูกพันรักกันเฉพาะตัวจริงๆ ในการที่ติดตามป้องกันไม่ใช่แต่เป็นเกียรติยศอย่างเจ้าแผ่นดินกับขุนนาง ได้ปฏิบัติทุกอย่างทั้งกินทั้งนอน ความผูกพันในใจของเจ้าพระยาสุรวงศ์นั้น ไม่ได้มีเวลาท้อถอยเลย ถึงจะเจ็บไข้อย่างไร ถ้าไม่ล้มหมอนนอนเสื่อแล้วสู้ทนทาน จะห้ามปรามอย่างไรก็ไม่ใคร่ยอมทิ้งหน้าที่ได้ การที่มาด้วยครั้งนี้เห็นหายไป เข้าใจว่าเป็นด้วยขี่ม้าไม่ได้จะไม่เจ็บอันใดมาก ตัวเธอเองก็ไม่อยากจะให้รู้ว่าเจ็บมาก เพิ่งมารู้เมื่อวันก่อนจะตายว่าอาการมากเกินปกติที่เคยเป็น พอจะคิดการรักษา ก็มาหมดอายุเสียเท่านี้ ความเศร้าโศกเสียใจไม่รู้ที่จะพรรณนาได้ ขอกล่าวว่าอันจะหาข้าราชการและเป็นมิตรอันแท้จริงอย่างผู้ตายนี้ หายากเป็นอย่างยิ่งแล้ว ไม่แลเห็นว่าจะหาแทนให้เหมือนได้ เป็นกรรมที่ต้องมาวิบัติพลัดพรากกันไปเสียดังนี้ ในการที่จะถามก็มีอย่างเดียว แต่ขอให้คุณหญิงทราบว่า มีผู้ซึ่งได้รักใคร่กับผู้ตาย ได้มีความเศร้าโศกด้วยกับคุณหญิงอีกคนหนึ่ง ขอให้ระลึกถึงผู้ตายด้วยความนิยมคุณความดี อันเธอได้กระทำไว้ในเวลามีชีวิตอยู่นั้น จะเป็นเหตุให้มีความรักใคร่ และคิดอุปการะแก่ภรรยาและบุตรทั้งหลายของเธอที่อยู่ภายหลัง เพราะเห็นแก่ผู้ตายนั้น เพราะฉะนั้นขอให้คุณหญิงถือว่าเป็นหน้าที่ซึ่งจะช่วยอุปการะแก่คุณหญิงสืบไปทุกอย่าง ถ้าจะมีความลำบากขัดข้องประการใด ขอให้บอกให้ทราบจะได้ช่วยเป็นธุระทุกประการ ขอจบหนังสือด้วยความเหือดแห้งสลดใจเขียนได้แต่เท่านี้ แล้วก็ลงพระนามาภิไธยจุฬาลงกรณ์ปรนะคะคุณผู้ฟัง เอกสารพวกนี้นะคะ นอกจากจะเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์แล้ว พระพจนาถในสมเด็จพระปิยมหาราช ก็ยังมีเนื้อหาที่แสดงให้เห็นถึงความเมตตาปราณี และความมีเยื่อใยต่อผู้น้อย ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแมกกาซีน ดอทคอม ชมรมสายสกุลบุนนาค ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ